สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้อง ก็ไม่เช้าไปไหนละแปดโมงเนาะ แปดโมงเท่าไหร่แล้ว
เช้าอะไรมื้อนี้นะปกติเก้าโมงสิบโมง
เช้าบ่ แกงปลาพี่น้องเอ้ย
แกงปลาข่อ
แกงบะโคเบามีมันแกงมะกอก
แจ่วมะกอกบ่นี่
ลวกผักเนาะ
ต้มปลาใส่มะกอกเนาะคือสิเลิศเนาะ นี่นะ
ลาบเป็ดใส่มะกอกเนาะ
นี่ไง อาหารค่อย
กินข้าวกันทีแยกย้ายกันไปรายงาน
อยากไปเบิ่งของหมูเขาได้หอดซะเลยเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชม
สองเสี่ยวกินก่อนเอื้อยเขาสวนบ่
สบายดีพี่น้อง ครูบาวรรณาจารย์ร้องเพลงไปนำ
อย่าควงร้อยกับเป็นเกิดนะ เป็นไงล่ะขาหนึ่งขาไปอีกเลย มามาเด็กน้อยมาเด้ซื้อขนมเร็ว
มาซื้อนะลูกมาซื้อไว้ไหม เพราะได้ค่าไฟเนี่ยเดี๋ยวค่าไฟกูก็มาในเดือนนี้
มาจ้า ข่าวข่าวข่าว
หลั่งไหลมาลูกหลาเงินนะ
ลูกค้ากำลังมาพี่น้องเน่เน่เน่บอกบอก
เมื่อคืนนี่ค่ะเฮ็ดกระบวบพี่คนสวยพี่ใจดีให้มาห้าร้อย เฮ็ดสองโล
หนาวอีกแล้ว
เมื่อคืนมักหนาวๆ
ลมแห้งเมื่อคืน
ว่าสิบ่ไปซุปปานี่เพราะว่าบ่ได้เมื่อเด้อซ้ำ ยังร้องเพลง พาอีแม่ไปเต้น
กินกับป่น
หึ โอ้ย เด็ก ใช่แม่นเด้
เล็กน้อยเนาะ
อืม
อันเย็ดกิน ของเล่นไอ้ตุ้ม
อืม น้ำหนาวครับ
มันจะมองเสียบ่
เคยบ้านน้ำมง ประกาศ มันนะดู แหม
อืมลงไป
น้อง น้อง ลงไปแม่
อะไรนะ เนี่ยไก่เป็นทำ อะไรนะ มาเกลือเขาเปล่าบอกกิน กินแต่กับข้าว
ต้องต้มใส่หมดแดง ปลาขอน บีบมะกอกลง สดน้ำจำแจ่วแซ่บแบบนั้นนะ
เล็กน้อยเนาะ รถก็เหยียบไว้บ่ไหวขี่ตรงกลางเลย
อืมโอ้
เอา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  ล่มลงหันน่ะ
ข้าวบ่ได้อุ่นมันจะมาแข็งมาสั่น พระเอกเจ้าน้ำตาดราม่าอะไรอีก
เอ๊ะ โอ้ไปข่าวสวนใจซะแดกกู เออไปโลด
โม่ใหญ่ละ
ไงเรา
ซะแดก แล้วแล้วสุกทำไมนะ โอ้ เอ้าอุตส่าห์ไล่แบะไปพี่น้องมันก็ไล่แบะขึ้น ให้กูเสิร์ฟขึ้นเนื้อป่ะ
แม่กูน่ะบ่ได้กินอะไรอย่างยังแล้ว
ไปหอประตูมันไหลแล้ว ตานม แล้วล่ะบ่ มันแม่นแบะเขาอันพระราหูมันออกลูกใหม่บนตัวน้อยๆนะ หากินดอกไม้อยู่หน้าเฮือนแบบแบบแบบๆมา
หลายโพด เอาหน้ามันคือว่าไปจังซั่นนี่นะ
หน้ามันแหวะ
เอา ตัวนี้ก็อีกเงี้ยอยู่
ของเขาน่ะมันเลยลูกเพจแล้วของเขาน่ะเป็นตาสั่งคือหยังนะ
ก็เป็นแต่ตอนใดแหละเดี๋ยว
ไปหาข้าวสวนเด้อ
ตอนแรกบอดมัน เปิดประตูไว้มันก็ลุยแล้วแล้ว
ไปนอนอยู่ในห้างรถไฟกันไปครั้ง
เมื่อคืนนี้มันนอนอยู่ข้างคอกไก่ข้างนอกอะคอกก็บ่ขึ้น
มันหนาว
ลูกไปนอนในคุมมัน นอกคอก
อืม
อืม ลมๆนั่นก็ได้
แม่นอนรถไถ
โห สัวคักเนาะ แม่เต้บอกป๊าดโทรศัพท์บวบคือมางามแท้ว่าซั่น
อืม
ไผปลูกบักบวบฮอดละบ่าวอะกับอีเอื้อยแล้วบ่
งานเนี่ย งานเนี่ยกำลังเป็น
คืองามกะดอกกะเดี้ยแท้ว่าซั่น มื้อนี้ก็สิลมแรงอีกแล้วนี่ ปกติมาส่งเองบ่มื้อนี้ ตานม ไปงวดหน้าเอาข้าวเจ้าไปสีไว้ อื้อ กิน ข้าวอีเจ๊ดำนั่นน่ะล้างหาน้ำพู้น มีแต่มอด อืม ทุกตัวมันมีบวกบ่เธอคิดหน่อย
กำลังเป็นอืม
ฮะ
อืม
ถ้าละเป็นบ่เลยนะ
กำลังเป็น เป็นเทื่อหน่อยสองหน่อย
เออ อย่า นั่งลงเลยดิ นายลีเนี่ยบ่ทันได้เมือเฮือนนะหั่นน่ะมาเฮ็ดงานก่อน
มันหาได
อืม
อ่า
เมื่อก็เอาเงินให้เมียอันพันหนึ่งแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็ไปเลย แล้วก็ มาแต่งานเฮือนดีก็เลยมาพี่เลย
มันว่า
อืม
เจ้าจิมาแต่เช้า ก็สวย
สมพอ
บ่ได้นอนซะ ชานม ระวัดก็มันก็เฮ็ดเวียกสีสีเทียนบ่ กินข้าวเด้อ แซ่บพี่น้องกินข้าวสองคนค่ะมื้อนี้กันเนาะวันนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี